วันนี้จะมารีวิว ไข่กาชาปองที่ส่งมาจากญี่ปุ่นนะคะ ส่งตรงมาจากญี่ปุ่นเลยนะคะ พอดีพี่ อยู่ที่ญี่ปุ่นเขาไข่และรวบรวมส่งมาให้นะคะ มาแกะกล่องกันเลยดีกว่าจ้ะ นี่ค่ะ ไข่กาชาปองทั้งหมด 18 ลูกนะคะ บางลูกก็แกะไปแล้วเนาะ โดยฝีมือลูกชายนะคะ เรามาเปิดรีวิวกันเลยจ้ะว่ามีอะไรบ้างเนาะ รอบนี้ รู้สึกจะมีแต่เป็นเครื่องใช้ไฟฟ้านะคะ ไปดูกันเลยจ้ะ มาแกะลูกแรกกันจ้า หยิบอันไหนก็แกะได้เลยเนาะ มันมีการแกะแล้วก็มีนะคะ
อ๋อ
แล้วก็แม่ก็มาใส่อีกเนาะ เพราะว่าลูกเอาไปเล่นแล้วนะคะ อันนี้เป็น
เอ๊
หม้อหุงข้าวนะคะ
แม่
ค่ะ
ใจตัวนี้
โอเคค่ะ ได้ตัวนี้
แม่เขาดี
อ๋อค่ะ
กูขับแม่
ถูกขับแม่เลยเหรอ โอ้โห คุณลูกให้กำลังใจอยู่ข้าง เนี่ยเหรอ <laughs> โอเค แม่รีวิวต่อนะ หม้อหุงข้าวเปิดฝาไม่ได้นะคะ ดู เดี๋ยวปรับโฟกัสก่อน นี่ อ้าว กล้อง นี่นะคะ มันจะเป็น เหมือนเสียบปลั๊กใช่ไหม แล้วก็ฝาเปิดไม่ได้ หู อันนี้ก็ขยับไม่ได้นะคะ เป็นรูปทรงเฉยๆเนาะ นี่ อาจจะเป็นแบบ ไม่รู้เลยนะคะว่า ลูกแต่ละลูกเนี่ยกี่ร้อยเยนนะคะ เพราะว่า พี่ไขมาให้ แล้วก็ไขแล้วก็รวบรวมส่งมาให้อย่างเดียวเลยนะคะ เพราะเห็นเราชอบไง นี่ มันก็จะเป็นแบบนี้ นะคะ ที่เราได้มารู้สึกจะมี หม้อหุงข้าวเนาะ ไดไม่ยังไม่เห็นไม่รู้ว่ามีหรือเปล่าเนาะ แล้วก็กระติกน้ำร้อนอันนี้นะคะ กาน้ำร้อนนะคะ แล้วก็ โทรศัพท์มือถือนะคะดูอันต่อไปอย่าให้เสียเวลาจ้าครับครับครับ
แม่ แม่ ปิดไฟหน่อย
ปิดฝาหน่อยปิดอันนี้ปิดอันนี้อ่ะโอเค
ปิดฝา ปิดฝา
ครับ อันต่อไปจ้า เสียเวลานะจ้า
แกะหน่อย
ครับ
แกะหน่อย
นี่ มาแล้วก็มาเจอ
แกะหน่อย
กาน้ำร้อนนะคะ
ข้างใน ข้างใน
กาน้ำร้อนไฟฟ้า
ข้างใน
เดี๋ยวให้แม่รีวิวก่อนนะครับ
ข้างใน ครับ
กาน้ำร้อนไฟฟ้าลูกเอาไปเล่น แกะไปเล่นแล้วนะคะ แล้วฝาก็ไม่รู้อยู่ไหนเนาะ แล้วก็ฐานรองตรงก้นเนี่ย มันจะมีฐา
เปิดหน่อย
นกาน้ำร้อนนะคะ
เปิดหน่อย
นี่แบบนี้
เปิดหน่อย
นี่ฐานกาน้ำร้อนแบบนี้ เห็นไหม
เปิดหน่อย
มันสามารถจะแยกออกจากกันได้ แล้วก็มีปลั๊กอันนี้ด้วยนะคะ
หน่อย
อันต่อไปเลยจ้า
เปิดหน่อย
นี่ แกะสกอตเทปก่อน อันนี้ไม่เคยแกะแน่นอน อ่ะ มีไหม แกะสกอตเทปเรียบร้อยนะจ๊ะ อันนี้ไม่เอี่ยมอ่องยังไม่ผ่านการแกะใดๆ อ้าวอันนี้เป็นแอร์นะคะนี่ แอร์มาแบบนี้เลยนะจ๊ะ ยังไม่อยากแกะเล่นเลยนี่ โอ้ เป็นแอร์ของ โตชิบ้านะคะ ก็แค่เป็นอันนี้เป็นภาพ เป็นไม่ใช่ภาพนะ มันไม่ใช่เป็นสติกเกอร์นะ มันเป็นเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ เป็นรอยร่องเลยนะ แบบสัมผัสไปเนี่ย เป็นรอยร่องของ ไม่ได้เป็นรูลงไปนะ แต่เป็นร่องเฉยๆเสาะร่องเฉยๆก็สวยนะ ยังไม่อยากแกะเลยเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวค่อยแกะ
อะไรแกะ
ไม่งั้นถ้าแกะปุ๊บชิ้นส่วนมันก็จะหายวับไปกับตานะคะ
ก็หาย
ใช่ ใครทำหาย
ทำหาย
หนูใช่ไหม หนูทำหาย
แม่
แหม แหมมีแหมด้วย นี่การติดตั้งแอร์นะคะ
แกะหน่อย
การติดตั้งแอร์
แกะหน่อย
การติดตั้งแอร์ก็จะแบบนี้นะคะ ประกอบมาก็คือเหมือนเราติด ไปติดกับโมเดลบ้านได้เลยเนาะ เห็นไหม ดูว่ามีแบบไหน เราได้แบบไหนมาดูกัน เหมือนเป็นรุ่นเก่าแบบ แอร์เก่าหรือเปล่า เราก็ไม่รู้เนาะ ว่าอาจจะใช้ปัจจุบันก็ได้นะ นี่ของเราได้อันนี้ เห็นไหม ประกอบแล้วก็จะเป็นอย่างนี้ ไปติดกับโมเดลนะคะ สวยเลย อันต่อไปเลยจ้า มา แยกไว้เนาะ มาค่ะ อันต่อไป ครับ
เอยากใจตัวนี้
โอเค โทรศัพท์อีกแล้วจ้า นี่
ขอโทรศัพท์
จะแม่ดูก่อน ให้แม่ดูก่อน
ขอโทรศัพท์หน่อย
ให้แม่ให้เพื่อนๆดูก่อนแป๊บนึงนะคะ อันนี้แกะง่าย ไม่ต้องมีอะไรอะไรอีกเนาะ ก็แกะเลยแล้วกัน โทรศัพท์บ้าน <laughs> โทรศัพท์บ้าน เด็กรุ่นใหม่ไม่รู้จักแล้วเนาะ โทรศัพท์บ้านคงจะงงๆกันแล้วว่า มันคืออะไรโทรศัพท์บ้านเนาะ นี่ วางก็ได้ ติดผนังก็ได้เนาะ เอาไว้ ตั้งโชว์สวยๆ น่ารักนะคะ ของ มี จะมีทั้งหมด5สีนะคะ เราได้สีนี้มา แบบเหมือนกันหมดนะคะ แต่มี5สี ไปต่อเลยจ้า นี่
ข้างใน
ครับ
ข้างใน
อันนี้เป็นอะไร ที่หนีบใช่ไหม หรือเปล่าอ่ะ
ข้างใน
ดูสิ ที่หนีบขนมนะคะโอ้
รูปใน
ที่คีบขนม
รูปใน
เป็นสแตนเลสเลยนะ
รูปในรูปใน
ครับ
รูปใน
เดี๋ยวแป๊บนึง
รูปใน
หนูกินหนูหม่ำข้าวก่อนหนูหม่ำข้าวก่อนเห็นไหมเป็นสแตนเลสเลย
รูปใน รู ปใน
ก็หนีบ
แม่
ครับ
รูปใน
ครับ ลูกต่อไปนะจ๊ะอันนี้เก็บก่อน แกะสกอตเทปก่อน เปิดมาแล้วนะจ๊ะก็เป็นมือถือนะคะนี่
มือถือ
มือถือเห็นไหมไม่อยากแกะออกมาเลยไม่งั้นลูกชายก็จะทำหายหมดนะคะอะไร อันนี้ก็จะเป็น
นี่มือถือ่
<laughs> ที่ชาร์จใหญ่โตมโหฬารมากจ้าแม
ตาใจมือถือ
<laughs> ที่ชาร์จเนี่ย
ตัวนี้
เห็นไหมที่ชาร์จอ๋อที่ชาร์จแล้วก็เอามือถือเสียบเข้าไปนะคะเสียบเข้าไป
แม่
อันนี้ก็เป็นปลั๊กนะคะ
แม่
ครับ
แกะหน่อย
ครับ
แกะหน่อย
วางไว้ก่อนครับ วางไว้ก่อนเดี๋ยวแม่แกะ
เขา
นี่มือถืออันนี้นะคะนี่เห็นไหม
ให้
แบบนี้ นี่ อันต่อไปเลยจ้ะ สองใบนี้ที่แกะไปเล่น หาของไม่เจอนะคะ ก็น่าจะเป็นหม้อหุงข้าวเนาะเพราะรู้สึกหม้อหุงข้าวจะได้สองอัน ไข่ใบนี้ก็ เป็นโทรศัพท์นะคะ ก็น่าจะเป็นโทรศัพท์ ตู้สี เขียวหรือเปล่า เพราะรู้สึกมันจะซ้ำกันเป็นสีเขียวอันนี้นะคะ เนี่ย สีเขียว แล้วก็สีเทาเนาะ มันจะซ้ำกันอยู่นะคะ แกะไปแล้วหาไม่เจอแล้วคุณลูกเอาไปเล่นเรียบร้อยแล้วนะคะ อันต่อไปนี้นะจ๊ะ นะ นี่ อึ้ง เห็นไหมนี่ก็เป็นโทรศัพท์ ใบจากเมื่อกี้เลย เนาะนี่ อ่ะ ใบนี้มาดูเลยแล้วกัน เนาะ โทรศัพท์รุ่นนี้นะจ๊ะ เห็นไหม ตึ้ง นะลูกชายเห็นลูกชายถามมันคืออะไรแม่ เพราะว่าเด็กรุ่นนี้ไม่รู้จักแล้วเนาะ มือถือเอ้ยไม่ใช่มือถือที่โทรศัพท์บ้าน โทรศัพท์บ้านนะคะตู้โทรศัพท์เนี้ยเด็กโทรศัพท์หยอดเหรียญเนี้ยเด็กไม่รู้จักแล้วเนาะ ครับเราก็คลาสสิกกันไปนะยุค 90 นี่นะคะเห็นไหมก็จะเป็นโทรศัพท์หยอดเหรียญแบบนี้ นะคะมีทั้งหมด 1 2 3 4 5 6 แบบนะคะ วิสีทองสวยมากเลยแต่ไม่ได้มาเลย น่าจะได้สักอันเนาะสีทองสวย อ่ะอันต่อไปเลยนะจ๊ะ
นี่แกให้โทรศัพท์
ครับ อันนี้ก็เป็นสีเทานะคะเหมือนกันกับรุ่นเมื่อกี้เลยนะคะ มอมมาเชียว <laughs> ผู้ชายเล่นมอมมาเชียว นะคะ นี่จะเป็นอย่างนี้ บางอันนะสายตรงนี้มันจะเป็นเชือกเฉยๆ บางอันก็จะเป็นไอ้ขดๆแบบไอ้วนๆเหมือนโทรศัพท์จริงอะนะ ก็แล้วแต่ว่าจะได้มาเนาะ ไปจ้ะ ไอ้นี้คือมันสวิงได้ด้วยนะไอ้ตรงที่เนี่ย มันสวิงได้จริงด้วย แล้วปุ่มเนี่ยปุ่มกดไม่ได้นะคะ ปุ่มกดไม่ได้แต่มันก็จะนูนมาเหมือนจริงอยู่ นะแต่อันสีแดงอ่ะ ตัวหมุนนะหมุนได้ค่ะ ลูกตอนนี้คุณลูกเล่นอยู่เนาะ <laughs> เล่นอยู่เนาะ อ่ะ เราก็มาของเราแล้วกันนะจ๊ะ อันนี้เราไปก่อนไข่ มาแกะกันต่อ อันต่อไป ก็จะเป็นโทรศัพท์เหมือนเดิมนะคะ นี่ <laughs> โทรศัพท์ไหม ก็เป็นโทรศัพท์หยอดเหรียญเหมือนเดิมเนาะ ตอนนี้เราก็ได้3แบบแล้วใช่ไหม3แบบ3สีนะอันนี้ก็สวิงได้เหมือนเดิมเป็นหยอดเหรียญนะคะ เห็นไหมเห็นไหม ปุ่มกด อันนี้สายจะเป็นเห็นไหม สายจะเป็นแบบ เกลียวๆสปริงนะคะแบบเหมือนของจริงเลยนะคะ จะสวยกว่าเห็นไหมเวลาวางหูไปแล้วมันก็จะแบบตรงเนาะเนี่ย สายสับวางหูเนี่ย มันก็ตรงแต่อันเชือกเมื่อกี้เนี่ยมันก็จะแบบ เอียงไปตามเชือกเนาะ ไปจ้ะ อันต่อไปเลยนะคะ แกะมาแล้วอันนี้แม่ลืมกดซะอย่างนั้นนะคะ ดึง คนละรุ่นกันกับเมื่อกี้นะ ไม่เหมือนนะไหนไหนเอาสีเขียวมาให้แม่ก่อนเร็ว
ไม่เอา
มาให้แม่ดูก่อน
ไม่เอา
คนละรุ่นกันนะคะ <laughs> เอาไปเล่นซะแล้วเนาะ อ่ะ ก็พอจะดูได้หรอกเนาะว่ามันไม่เหมือนกันกับเมื่อกี้เนาะเห็นไหม อันนี้เป็นเชือกเห็นปะ มันก็จะมีความแบบ อันนี้ก็โยกได้เหมือนกันมันจะมีความแข็ง อาจจะไม่สมจริงบ้างเนาะ เห็นไหม ก็สวยอยู่ แบบนี้ไม่เสียบการ์ดหรือเปล่าใช่ไหม หยอดเหรียญนี่เสียบการ์ด ไปจ้า อันนี้ได้ซ้ำมา2อันนะคะนี่เห็นไหมกำลังจะแกะเลย เหมือนกันเด๊ะ นะ <laughs> เหมือนกันเลย ไม่มีความแตกต่างนะคะ
ทิ้ง ไม่ใช่ อันนี้ทิ้ง
ลูกต่อไป ตึ้ง อันนี้ก็น่าจะซ้ำเนาะโทรศัพท์ อ่ะมีปลั๊กด้วย อันนี้มีปลั๊กทำไมอันนู้นไม่มีปลั๊กล่ะ หรือว่าเรายัด เราจะเอาปลั๊กอันใดอ๋อปลั๊กของหม้อหุงข้าวหรืออะไรอันใดอันหนึ่งมายัดแน่เลย <laughs> ยัดแอบลูกแน่เลยนะคะนี่ไงฝาของกาน้ำร้อนอยู่นี่เองแม่เจอแล้วนะจ๊ะ ฝากาน้ำร้อนครับครับครับ
เด็กไง
ครับครับ นี่กาน้ำร้อนนะคะเหลือแต่ฝา ไม่ใช่เหลือแต่ตรงก้นที่เสียบปลั๊กได้นะคะนี่ อุปกรณ์เข้ามาครบแล้ว รู้สึกว่ารองก้นนี่จะอยู่โต๊ะทำงานข้างบนนะแม่เก็บแอบตัวเล็กอย่างเดียวอะ เอาไว้นะจ๊ะ แล้วมาดูโทรศัพท์อันนี้ซ้ำจ้าที่รัก ซ้ำนะไม่ต้องแกะเนาะสีก็ซ้ำด้วย จะได้จัง ใส่ไป นะ ดูอันนี้เป็น อันนี้เป็นหม้อหุงข้าวไม่เหมือนใครนะจ๊ะ ทำไมกล้องแม่มัวมัวเนาะรู้สึกว่ากล้องมันมัวมัว นี่ หม้อหุงข้าว อันนี้เปิดฝาได้ด้วย นี่ เนี่ยดูงี้แล้วกันไม่งั้นมันสะท้อนกับแสงแดด ไม่เปิดฝา มีทัพพีด้วยเหรอมาดูซิ
ตัวเยว
มีทัพพีไม้ด้วยจ้านี่แหละสิ่งที่แม่อยากได้นี่แหละ
แกะ
ฉีกจ้ะ โอ้โหหนักหนักเหมือนกันนะคะ โอ้ ถ้าน้องเอาไปปาหัวนี่แตกแน่ๆหนักอยู่ เดี๋ยวนะ แกะยังไง เปิดยังไงจ้า อุ้ยล็อกไอ้นี่มากเลย กลัวตัวล็อกมันจะแบบแตกอะถ้าเผื่อแกะไม่เป็นอะ นี่เห็นไหมกลัวตรงเนี้ยกลัวตรงเดือยเนี่ยจะหัก ถ้าเผื่อแกะไม่เป็นแกะไม่ดีนะ นี่ แล้วดูสิ หลุดออกมาเลย อ่ะใส่ไป ดันเข้าไปน่าเห็นไหมอย่างัดเยอะเพราะว่าหลุดค่ะมีความหลุดออกจากไอ้นี้เลยอ่ะ พองัดเยอะใช่ไหม ปึ้ง
แม่ทำให
คร้ับ ข้าว
แม่แกะให้
หม้อข้างในเอาออกมาได้นะจ๊ะ
แม่เข้า แม่อยากได้ตัวนี้
ครับแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งเดี๋ยวแม่ดูอู้ ข้าวนะคะข้าวนุ่มๆ
ข้างใน
ครับเดี๋ยวแม่ตักข้าว
ขอ
ลูกชายขอละแม่ลองตักข้าวออกมาดูสิได้ไหม มันเป็นยางนะคะเป็นยางนิ่มๆเนาะ ยาวออกแล้วกันถ้าออกได้พังได้หลุดแน่
ข้างใน
นี่ข้าวเป็นสีชมพูเลยจ้ะอันนี้ข้าวดอกซากุระเหรอ เอาหล่นอีกแล้ว หม้อเป็นพลาสติกหมดเลยนะคะ ดูสิมีความแบบเลอะกาวนะนี่คือกาวนะคะ เห็นไหม นี่ เป็นหม้ออุ่นทิพย์รุ่นเก่าเก่าฮะรุ่นแบบมือยังหมุนแป๊กๆ <laughs> ก็เหมาะกับคนยุคเก่าแบบเราเนาะเห็นไหม นี่ใส่ไปจ้า ปิดจ้า ปิด ตึ้งเนี่ยตอนปิดเปิดเนี่ยแหละลูกจะทำพังแน่ๆนะ ครับครับครับโอเคลูกอยากเอาไปเล่นแล้วนะคะ <laughs> ขอแม่ก่อนขอแม่ยังครับ ขอแม่ยัง ขอแม่ยังดูออมรีบมาให้ขอแม่ยัง
ครูครับแม่
ไหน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 ครับแม่ยัง
ครูครับแม่
ไปโรงเรียน
อ่ะ ตรงนี้
ครับ นี่อ่ะ
แกะใน
นี่เราได้ ข้าวสีชมพูวันนี้นะคะ นี่ ลายอื่นๆก็สวยอยู่เนาะ ไปจ้าอันต่อไป น่าจะชิ้นสุดท้ายแล้วนะคะ นี่ ลูกเกือบสุดท้ายนะคะ <laughs> เพราะลูกสุดท้ายจะเป็นถ้วยราเมงเนาะที่เราแกะเล่นไปแล้ว
พ่อแม่
นี่
ที่ตรงในจ้า
ครับดูก่อนว่าเป็นอะไร มันไม่ชัดเลยไม่ซูมให้ เห็นยัง เป็นอะไรเนี่ยคอมนะคะเอ้ยไม่ใช่คอมสิ มันจะคอมหรือมันจะทีวีเนี่ย คอมเนาะ จอคอมนะคะจออันนี้จอคอมแล้วก็อันนี้อะไร เคสคอมใช่ไหมอันนี้ก็คีย์บอร์ดเนาะ แล้วก็อันนี้เป็น อะไรแม่ไม่รู้จริงๆอ๋อเมาส์เหรอแป้นเมาส์ แล้วก็โน้ตบุ๊กนะคะ นี่อันเล็กๆนี้นะคะ โอ้โหมันจิ๋วจริงอันนี้ไม่ได้อะไรเนี่ยครับ
แกะใน
ครับวางไว้ลูกหนูวางไว้
ไม่ใช่
ไม่แกะ
เดี๋ยวพ่อแปะให้นะ
แม่ได้โน้ตบุ๊กนะจ๊ะ
แรงหน่อย ไปได้แป๊บนึงเดี๋ยวพ่อแกะให้
โน้ตบุ๊ก แม่ได้โน้ตบุ๊กนี่โอ้โหอันจิ๋วมาก
เดี๋ยวพ่อนั่นงัดให้นะโอเคไหม
เอ้ามันไม่ ชัดเลย มันก็จิ๋วเห็นไหม อันนี้คือตัวอะไร อ่านว่าอะไรแม่ไม่เห็นเลยอ่ะ เห็นไหม อันนี้ก็โน้ตบุ๊ก ดึงดึง <laughs> รุ่นหนาตึ๊บเลยเห็นไหม อ๋ออันนี้มาเสียบอันนี้มาเสียบครับ
แกะหน่อย
ครับอันนี้มาเสียบ
แกะหน่อย
ตึง
จริง
<laughs> ไหน
จริงหน่อย
ไหนอะไร
นี่
อย่าดึงไปลูกเดี๋ยวหักอย่าหยุดนะ
ดูหน้าใจตัวนี้
เสียบได้แหละถ้าระวังไว้เล่นๆเนาะ เนี้ยเสียบงี้เดี๋ยวก็อันนี้ไม่ได้มันจิ๋วมันเดี๋ยวหนูทำหายหนูทำพัง
ตาเก้ง ข้างใน ข้างใน
แล้วก็มีอีกอันนึงนะคะเป็นอันสุดท้ายเนาะคืออันนี้ และนี่คือกาชาปองที่ได้รีวิวไปนะคะ ยังไม่ได้แกะ2อันนะคะเพราะเดี๋ยวให้ลูกไป เป็น ของขวัญจับปีใหม่นะคะ ไปจ้า หมดไปเท่าไหร่ล้มละลายไปเท่าไหร่ไม่รู้แล้วนะจ๊ะเนี่ยอยากไปญี่ปุ่นอีกแล้ว วันนี้ก็ไปก่อนนะจ๊ะบ๊ายบาย